ใครที่สนใจเติมทองแบบราคาถูกนะให้ทักไปที่เพจ OverTopup นะฮะเติมแบบ ID Pass ปลอดภัยไม่โดนแบนแน่นอนนะครับผมก็สามารถกดลิงก์เพจใต้คลิปนี้ได้เลยนะฮะโอเคสวัสดีครับผมอยู่กับผม TTKT Studio นะคลิปนี้นะครับผมเปิดของฟรีกันดีกว่านะครับผมของฟรีก็คือ ฟีเจอร์นะครับผม Player Review ของ Worldwide นะที่เป็นอีเวนต์แจกฟรีนะเปิดฟรีหนึ่งครั้งในชุดนี้นะครับผม ที่อยากได้มากที่สุดก็คือNKT นะครับผม NKT กับโบเว่นสองคนนี้นะฮะที่อยากได้มากที่สุดก็คือ NKT กับโบเว่นมาจะได้ไหมนะครับผมมิตุมะก็ได้นะเอาจริงมิตุมะก็ได้นะโอเค ส่วนเรื่องค่าพลังเนี่ยต้อง ดูว่ามัน boost ได้ตันเท่าไหร่ไม่รู้เหมือนกันนะครับผมนะฮะไอ้พวกนี้เนี่ยพวกค่าพลังน้อยๆเนี่ยมันมีซีเด็ดไหม บางตัวมีนะ ตัวนี้ไม่มีป่ะ กองหน้าที่ เฉยๆนะครับ ที่เฉยๆโอเค NKT นะครับผมที่อยากได้ NKT นะกองหน้า ของอาร์เซนอลนะครับผมโอเค นะโอเค โบเว่นนะครับผม โบเว่น นะฮะ โอเค มานะครับผม2ครั้ง2 ID สำหรับของฟรี ได้ใครบ้างไปดูนะครับผมไป ลุยนะฮะของฟรีของฟรี ได้ใครไม่รู้ ได้ใครไม่รู้ นะ ได้ใครไม่รู้ ใครวะ อังกฤษวะ อังกฤษวะ นะ เบอร์ 22เหรอเฮ้ย มิโตมะครับผมโอเค นะฮะ โอเค มับ LMF นะครับคนนี้สไตล์ไหนแนวไหนไม่รู้ สไตล์ไหนแนวไหนไม่รู้ นะแนวไหนคนนี้ แนวไหนแนวไหน รายละเอียดเหรอ เป็นเท้าขวานะ ตำแหน่งที่เล่นได้ก็คือฝั่งซ้าย นะ roaming flank อีกแหละ เป็นสไตล์ที่ผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ roaming flank ครองบอลดีนะครับผม ส่งสั้น speed พอได้ ก็ถ้าเด่นๆก็น่าจะเป็นการครองบอล นะมิโตมะโอเค skill ล่ะ ก็ ส่วนใหญ่ก็ skill พวกยิง ก็มีพวก skill เล่นท่า นะฮะ skill เปิดบอลแทงบอลไม่มี นะครับผมโอเคอันนี้ได้ผ่านไปก็ถือว่า แหมพอเล่นได้อยู่ พอเล่นได้อยู่ นะพอเล่นได้อยู่ โอเค นะครับผมไปต่อที่2กันนะครับผมไปฮะโอเค ID ที่2นะครับผม ID ที่2จะได้ใคร NKT ต้องมาเลยปะ NKT ต้องมาแล้วนะฮะไปครับผม มา NKT แต่ฮาแลนด์ก็ได้แหละ มาครับผม ต้องเรียนอังกฤษนะเอาจริง อุ้ยแหลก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  เป็นช่วงๆเลยว่ะ เฮ้ย อังกฤษ5 ดาว โอ้โห เฮ้ยฮาเลนโอเค จริงๆมันอยากได้เอ็นเคเทียนะจริงเนี่ยอยากได้เอ็นเคเทียนะ แหม ฮาเลนก็ได้นะครับผมโอเค ฮาเลนก็ได้ฮาเลนก็ได้ นะฮะแต่แรกมันมีแล้วนะ เออร์ลิงบราวน์ฮาเลนนะครับผมเวอร์ชันนี้ก็ แม่ Fox in the box พวกที่ ปั่นป่วนในกรอบเขตโทษนะครับผมจบสกอร์ 93 นะฮะ speed 90 แต่ speed ต้นค่อนข้างช้านะพลังการยิงเยอะแข็งแกร่งด้วย ฮาเลน นะแต่มงไม่ค่อยดี นะครับผมมงไม่ค่อยดี นะมี skill ยิงไกล นะครับผม โอเค อย่าได้เอ็นเคเทียว่ะ นะโอเคประมาณนี้รายการสำหรับของฟรีนะครับผมก็ถือว่าคุ้มไหมคุ้มแหละของฟรีเนาะไม่ได้เสียเงินนะครับผมโอเคประมาณนี้แล้วกันยังไงก็ฝากกดไลค์กดติดตามกดแชร์และกดกระดิ่งด้วยนะครับผมวันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.